ต้นกำเนิดของนารีผลตำนานมีอยู่ว่าในป่ามีฤาษีวิทยาธรคนธรรพ์ทั้งหลายอาศัยอยู่อาจตบะแตกแล้วล่วงเกินนางมัทรีได้ท้าวสักกเทวราชได้เล็งเห็นเหตุร้ายนี้แล้วพระองค์จึงเนรมิตต้นไม้วิเศษไว้รอบทิศก่อนถึงถิ่นแดนอันเป็นที่พำนักของพระเวสสันดรและนางมัทรีรวม16ต้นต้นไม้วิเศษนี้ออกผลซึ่งมีรูปร่างเหมือนสตรีผลโตเต็มที่จะมีสวดทรงปานสาวงามแรกรุ่นแต่ผิวพรรณสวดทรงเอวรูปร่างหน้าตางดงามปานเทพธิดาเมื่อเหล่าบรรดาฤาษีวิทยาธรคนธรรพ์ทั้งหลายเดินทางมาพบเข้าจึงพากันไปเด็ดเพื่อเสพสังวาส ทำให้หมดอิทธิฤทธิ์ลงจึงไม่สามารถเหาะไปต่อหรือออกมาได้ ทางเดียวที่จะออกมาก็ต้องบำเพ็ญเพียรใหม่จนแก่กล้าจึงจะออกไปได้การที่ท้าวสักกเทวราชเนตรต้นวิเศษทั้ง16ต้นนี้เพื่อเป็นด่านป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายแก่นางมัทรีให้เสื่อมเสียได้แม้พระเวสสันดรและพระนางมัทรีจะเสด็จออกจากป่ากลับเข้าเมืองไปแล้วต้นนารีผลก็ยังคงมีอยู่ในที่นั้นตราบเท่าทุกวันนี้